สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกัน มื้อนี้ข้าวเที่ยงของสองแม่ลูกเฮานี่ก็บ่มีหยังหลายเด้ สปาเก็ตตี้คาโบนาร่าใส่เนื้องัว เบิ่งเนื้องัวข้อยพี่น้อง งามแท้งามว่า ข้อยก็ว่าจิลาบ แต่ว่าข้อยไปหาซื้ออันผ้าขี้ริ้วหรือว่าสไบนางหั่นน่ะ บ่มี หาไปหาตามร้านตามซุปเปอร์มาร์เก็ตตามอันร้านแขงร้านแขก ไปหาตามร้านแขกก็บ่มี เพราะฉะนั้นแล้วก็บ่ฮู้ว่าลาบข้อยมันสิเกิดบ่พี่น้อง ถ้าหากว่ามีสไบนางมันก็ค่อนข้างจะแซ่บเนาะ แต่ว่ามันบ่มีพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะใส่ก้านผักชีหรือว่าก้านหอมป้อมนำเด้อ ใส่เห็ดใส่กระเทียม เพราะว่าสไตล์ข้อยนี่ใส่อันหอมป้อมนำพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มันก็อาจอาจจะสิแซ่บ อาจจะเป็นของแปลกหรือว่าเป็นแนวแปลกใหม่ บอกแต่บอกได้เลยว่าแซ่บเด้อ ใส่ผักชีหอมป้อมเด้อพี่น้อง แล้วมื้อนี้ข้อยก็จะใส่เนื้องัว เนื้อเนื้องัวนี่ข้อยก็จะเอาเอาใช้มีดตัดหรือว่าใช้กรรไกรตัดเอาเด้อพี่น้อง บางคนก็จะบอกว่าเออ เขียงก็มี เป็นหยังบ่ต้องเอา เป็นหยังบ่อันหั่นใส่เขียง ข้อยสะดวกแบบนี้พี่น้อง แล้วอีกอย่างข้อยก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ ข้อยก็ใส่แบบว่าอันใส่แค่ชิ้นเดียว ข้อยบ่ได้ใส่หลาย ถ้าหากว่าใส่หลายตอนข้อยก็จิอันหั่นใส่เขียงอยู่ดอก แล้วก็จะใส่นมจืดนำมื้อนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็จิค้างหม้อ หลังจากหั่นผักข้างเคียงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จิค้างหม้อกระทะ ค้างหม้อกระทะ หลังจากหม้อฮ้อนแล้วข้อยก็จิเอาอันเป็นพวกฮงพวกเห็ดกระเทียมแล้วก็ก้านผักชีหั้นนะพี่น้อง เอาผัดรวมกันเลยเด้อ แต่ว่าบางคนก็อาจจะผัดกระเทียมก่อน แต่ว่าข้อยนี้ก็จิผัดพร้อมกันพี่น้อง มันสุกมันก็สุกพร้อมกันว่าซั่นจ้ะ แต่ว่าก็มีบางเมนูเนาะ บางเมนูที่แบบว่าอันข้อยผัดกระเทียมก่อนหั้นน่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเฮ็ดสปาเกตตี้นี่ส่วนหลายข้อยจะผัดพร้อมกันเลย มื้อนี้ก็จะใส่ก้านผักชีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสปาเกตตี้นี่เมนูแหวกแปลกใหม่เด้อ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากกินแซ่บๆหอมๆหั้นน่ะ ลองเอาก้านผักชีหรือว่าเอาอันถ้าหากว่าบ่มีก้านมันหั้นน่ะ เอาใบหั้นน่ะพี่น้องมาหั่นๆแล้วไปผัดนำกัน ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เมนูนี้บอกไว้ได้เลยว่าแซ่บ ย่าย่าพาเฮ็ด ตอนแรกหั้นก็แม่นข้อยนี่ล่ะพาย่าเฮ็ด สิเว้าสู่ฟัง อันตอนแรกหั้นมันบ่มีอันผักชีฝรั่งเนาะ ข้อยก็เลยเอาหอมป้อมนี่เสิใส่ไปใส่มาแล้วก็แซ่บเด้ ย่าก็บอกว่าเออฮู้จั่งซี้เฮ็ดแต่โดนว่าซั่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็เลยติดใจมาเลยพี่น้อง แล้วข้อยก็จะใส่ไข่นำเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่มโปรตีนแล้วก็จะใส่พริกไทยเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าก็ย้านลูกชายออกฮ้อนท้องว่าซั่นซะ จะใส่เพื่อความหอมซื่อๆพี่น้อง อันแก้คาวของเนื้องัว หลังจากนั้นก็จะใส่คะนอ คะนอนี่ก็ใส่เด้ คะนอนี่มื้อนี้ก็เฮ็ดแปลกใหม่พี่น้อง ธรรมดานี่ก็สปาเกตตี้อันที่แบบว่าออกสไตล์ยุโรปแท้ๆน่ะจะบ่ใส่คะนอ แต่ว่ามื้อนี้ก็ เฮ็ดออกครึ่ง ครึ่งสเปนครึ่งครึ่งไทยว่าซั่นซะ ครึ่งบ้านเฮาว่าซั่นซะพี่น้อง หลังจากผัดไปแล้วเรียบร้อยก็จะใส่นม นมนี่ข้อยก็จะใส่อีกเด้อ แต่ว่าข้อยก็จะผัดไปก่อน ผัดให้มันแห้งจักหน่อยພຸ້ນລະ ຂ້ອຍກໍຈະໃສ່ນົມອີກວ່າຊັ້ນຊະ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍບໍ່ບໍ່ໃສ່ຫຍັງຫຼາຍແລ້ວເດ້ ໃສ່ແຄ່ເກືອພີ່ນ້ອງ ກະຊີມເບິ່ງ ถ้าหากว่ารสชาติมันโอเค มันจางก็ใส่เกลือเพิ่ม ก็สิบ่ได้ใส่หยังเพิ่มแล้วว่าซั่นซะ เห็นบ่ ก็จะใส่แค่เกลือ สปาเกตตี้มื้อนี้ก็มีส่ำนี้เด้ ดีแต่ว่าผัดคงผัดเครื่องหน่อย อันแล้วก็อีกอย่างเนาะ ก็ไปซื้อของเข้าบ้านพี่น้อง ก็บ่คิดพ้อว่าสปาเกตตี้มันหมดเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละ ก็ถือว่าเข้ากันพอดีเลย เครื่องข้อยก็บ่ได้เฮ็ดหลายว่าซั่นซะ แล้วก็จะมีการเติมเนมนมเพิ่มเด้อพี่น้อง เพราะว่าผัดไปผัดไปก็รู้สึกว่ามันบ่เข้มข้นหั้นน่ะ ข้อยก็จะใส่นมเพิ่ม หลังจากนั้นก็ผัดไปผัดไป ผัดไปจนแบบว่าอันนมมันแห้งພຸ້ນລະ มันก็จะค่อนข้างเข้มข้นว่าซั่นซะ เห็นบ่ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรที่แบบว่าง่าย แต่ถ้าหากว่าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบอันใส่ซอสมะเขือเทศก็ค่อนข้างหลากหลายขั้นตอนเด้ บ่ง่ายคือแบบนี้ว่าซั่นซะ เพราะว่าอันสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่นะพี่น้อง เฮ็ดนี่ก็สูตรนี้ก็ง่าย แล้วก็เฮ็ดไวกินไว แต่ถ้าหากว่าจะเฮ็ดแบบใส่ซอสมะเขือเทศ โอ้ย มีหลากหลายขั้นตอน ต้องอันใส่ซอสมะเขือเทศปั่นใส่อันหัวหอมจักอีหยังต่ออีหยัง ต้องไปพงไปผัด แล้วก็ต้องมาปั่นว่าซั่นซะ มันหลากหลายขั้นตอน ถ้าหากว่าอยากกินแบบง่ายๆก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สปาเกตตี้คาโบนาร่าก็ค่อนข้างเฮ็ดง่ายกินง่าย แล้วก็แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เห็นบ่ หน้าตามันก็เป็นประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวสวยนำกัน